อันนี้คือการเดินจงกรมนะครับรอบสระ วัดป่าตะเคอใต้นะครับตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันบูรพาจารย์นะครับหรือว่าวันที่บูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับที่ตั้งวัดตรงนี้ ให้ไว้ให้ ลูกหลานไว้ให้พวกเราได้ ปฏิบัติธรรมนะครับที่วัดป่าตะเคอใต้นะครับตำบลหินดาด ก็คือหลวงปู่พันธ์กัลยาโนนะครับตอนนี้ท่านก็ได้ละสังขารไปแล้ว นะครับวันนี้ก็ได้ มีโอกาสบูชาคุณนะครับ เดินจงกรมนะครับรอบสระ ของท่านนะครับที่รักษาไว้ นะครับที่ป่าชุมชนตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ได้เป็นวัด เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้ว วันนี้เป็นวันแรกนะครับสำหรับงานปฏิบัติธรรมนะครับบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่พันธ์กัลยาโนและก็หลวงพ่อแสงเดชนะครับหรือว่าหลวงพ่อนาย นะครับที่ ได้มา อยู่วัดตรงนี้นะครับวันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับก็มา แสดงธรรมให้พวกเราได้ฟังกันนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ถ้าใครไม่ได้มานะครับขอคอยติดตามเพจ หรือว่าติดตามทาง YouTube ของพ่อใหญ่ผอ.บรรลุนะครับวันนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมานะครับก็มีพระอาจารย์สงบสิริวิชโย นะครับวัดถ้ำหินลาดนะครับตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ จากนั้นนะครับก็มีหลวงพ่ออาจารึกนะครับหลวงพ่อจารึกที่เดินทางมาจากจังหวัดตราด นะครับที่จะมาแสดงธรรมในวันนี้นะครับคอยติดตามทาง YouTube ของพ่อใหญ่ผอ.บรรลุนะครับ วันนี้จะขออนุญาตนะครับ บันทึกภาพและเสียงนะครับสำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมาเมตตาแสดงธรรมให้กับพวกที่มาปฏิบัติธรรมได้ ฟังกันวันนี้นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีพระอาจารย์ มหาใจเขมจิตโตนะครับวัด ชนะสงครามกรุงเทพมหานครนะครับมาแสดงธรรมให้พวกเราได้ ฟังกันนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อบุญมี วัดป่าสุขใจนะครับ หลวงพ่อบุญมีนะครับแล้วก็ อาจะมีอีกหลายๆองค์นะครับหลายๆองค์นะครับที่จะมาแสดงธรรมนะครับในวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับ งานปฏิบัติธรรมนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับก็สามวัน สามคืนนะครับที่วัดป่าตะคอใต้ นะครับตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้ก็เป็นสระนะครับสระน้ำนะครับที่ อยู่กลางป่าชุมชนนะครับที่ตรงนี้ก็อยู่ที่แต่ก่อนนี้นะครับประมาณ สี่ร้อย ถึงหกร้อยไร่นะครับแต่ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณ ประมาณสองร้อยไร่นะครับประมาณสองร้อยไร่นะครับสถานที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ ปลูก พวก ไม้ด้วยนะครับพวกไม้ยืนต้นนะครับเป็นพวก ไม้ประดู่ไม้ แดงจีน นะครับ วันนี้มา ขออนุญาตบันทึก นะครับแล้วก็จะลงทางเฟซนะครับลงทางเฟซทาง YouTube นะครับให้กับพี่น้องได้ ชมกันเป็นบุญตานะครับก็มาโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ แล้วก็นะครับช่วยกันสร้างศาลานะครับการประเรียนนะครับที่ ด้วยความเจตนารมณ์ของหลวงปู่พันธ์กัลยาโนนะครับตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านก็จะสร้างนะครับศาลาการประเรียนนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้อีกทีหนึ่ง นะครับลงให้พี่น้องได้ชมนะครับสำหรับศาลาของท่าน นะครับเพราะว่าพระอาจารย์ นำโดยพระอาจารย์สงบสิริวิชโยนะครับจะสานต่อ สานต่อให้กับพี่น้องนะครับชาวบ้านตะคอใต้ ตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ เพราะว่า ได้รับความเมตตาจาก พระอาจารย์สงบสิริวิชโยนะครับท่านจะสานต่อนะครับก็จะพาญาติธรรมนะครับ สร้างศาลาการประเรียนนะครับหลังใหญ่ไม่ใหญ่พรุ่งนี้ เดี๋ยวคอยติดตามทาง YouTube นะครับของพ่อใหญ่ผอ.บรรลุนะครับจะ พาไป ชมนะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบที่สามนะครับรอบสุดท้าย นะครับสำหรับ การเดินจงกรมนะครับ เดินจงกรมเสร็จนะครับก็จะเข้าไปนั่ง สวดมนต์ภาวนานะครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศล รอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ